ในวัดไหนก่อนแม่ชีเนี่ย
อืมว้าย
กินข้าวเช้าเด้อ
จ้า
ห้าโมงแลงหกโมงแลง
จักบาทแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ของฟรีมั้ง
โอ้
อัน
คักหลายเนาะ อันนี้ยังนะ
อืม
อย่าล้ม
ตอนคาเป็นตอนคา
โอ้
แข็งแบบแบบพ่อนุ่มฟัน
พูดแล้ว
หอมออกดัง
พรีเซนเตอร์
เออ
พูดแล้ว
คือคือกับมันสดอยู่ตลอดเนาะ
อืม
จักบาทแล้วเนี่ยแก้วเนี่ย
พี่
เดี๋ยว
อันอันเนื้อปลานิ่นล้วนว่าจริงจะได้ว่าที่ผ่านมาสุดนั้น เบิ่งมาพี่น้อง เป็นตอนเป็นตอนหมายคือว่า มันมาแม่นเนื้อเละเนื้อแหลวครับของแท้ กินกินแล้วกินฮอดอีแม่เฮ็ดให้กิน แล้วมันเฮ็ดแซ่บๆเนาะ แสดงว่า เท่านั้นเขาก็สิรู้จัก สิสั่งจากใดเอา ก็อยากกิน มันแซ่บดีไหม โอ้ก็ซื้อมาหลายแต่ เจ้าเด้ดันปลาร้าบองก็เด้ เจ้านี่แม่โอ้เนาะเป็นตอนขอนแขลงแขลง ถ้าเป็นของเจ้าอื่นนี่จะเป็น เจเล่คือบักหามกวน จักมันเอาหยังเฮ็ด
อันแล้วไปพรีเซนเตอร์น่ะ ซุกตกโต๊ะเนี่ยเมีย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เจ้าสิบาปเด้
บาปเราทุกอาจารย์
คนเขามีความสุขกับการกิน
เออเดี๋ยวเจ้าจิ้มเจ้ากินอีกเจ้าจ้ำอีก
เจ้าอยู่ซื่อเจ้าบ่ต้องจิ้มแต่ผู้ชายเขาจิ้ม เป็นผู้หญิงอยู่ซื่อ